อย่างที่เราคุยกันไว้นะว่าจบจากเพลงนี้ก็จะเป็นเปิดเพลงถอดมาลัยเต้น ค่อนข้างจะใช้เวลานานนะแม่ งั้นเต้นพร้อมมาลัยแล้วกัน นะครับ อยากดูหนูเต้น แม่ก็เต้นด้วยสิแบบใส่หมวกใส่แมวมาอย่างเงี้ย
มาลัยภาคเหนือนะลูก
มาลัยภาคเหนือขอบคุณครับขอบคุณครับแม่
ภาคไหนถนัด
ครับผมครับผม ข้างหลังเต้นด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับแม่
อันเลือกวงไหนอัน
เลือกวงไหนเอาตรงกลางสีทองครับ ขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณครับ พี่โบช่วยหน่อย โอเค ไม่ต้องไม่ต้องครับน้อง ครับผมเพลงต่อไปครับจัดให้ครับเป็นน้องใหม่เพิ่งคลอดได้ประมาณกี่วันละ4 วัน4 วัน 5 วัน ยอดก็300,000 กว่า เท่าไหร่นะแม่300,000 กว่าแหละ ดูขอบตาแม่ดำหมดเลยครับผม รวยรวยปังปังครับ ฝากไว้ด้วยครับเพลงใหม่ ขอดนตรีเพิ่ม โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงต้องมนต์ให้พรพระมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีมีชัย กราบพ่อโสธรอีกขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเชิญและหลวงพ่อใส ไหว้หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดพี่ไข่หลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแวะวัดไตรขอให้โชคดีใส่หูรวยทุกวี่ทุกวันขอบคุณครับ ปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตังค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายจะได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกทุกแดน ผิวผ่องย้อมใยให้สดใหน้าแม่เอวแอนใครๆก็ขอเป็นแฟนคุณแม่คนสวยทั้งรุ่น เฮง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  มารวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง มารวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ มีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าไม่ขายก็ได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น มา รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยขอให้รวยสมใจเฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ แบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตังค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ มีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห อ๋อขอบคุณครับแมวด้วยขอบคุณครับแม่ อ๋อให้ตังค์ด้วยนะครับขอบคุณครับแม่แม่หยอดเลยครับ โอ้ยขอแบงค์500ด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แป๊บนึงนะแม่นะอ้าวโอเอาแมวเก็บมา
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ อ๋อ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ